คือ นั่นคือเห็ด หอย
เห็ดหูหนู
แต่ทูหู
หูหนู
หูหู
เออเห็ดหูหนู จำได้ยัง
ตามมาแล้ว
ครับ
นั่นคืออะไร
เนื้อหมู
เนื้อหมู เนื้อคืออะไร
เนื้อสาลาย
นั่นคืออะไร
ครับ
ไม่ได้
เส้นครับเส้นเส้นหมี่
เห็น เห็นมือ
ครับ
นี่ได้
เนื้อปลา
เนื้อปลา
ครับเนื้อปลา
นี่ได้
อ่ะพี่เข้ามาแล้วลูก
นี่มา
หลบหน่อยพี่เขาจะเสิร์ฟแล้ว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 จะเสิร์ฟแล้ว อันนี้อะไร
นั่น น้ำปู
<laughs> มียก
นาดุก
เออ อัน
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มครับ
นี่แหละ
เนื้อเป็ดครับ
เนื้อเป็ด
ครับ โอเคเนาะ
นี่คืออะไร
น้ำจิ้มเด็ก
น้ำจิ้มเด็ก
ครับ
นี่แหละ
น้ำจิ้มผู้ใหญ่
น้ำจิ้มผู้ใหญ่
ใช่โอเค